นี่จ้าพี่น้องจ้านี่เจอแล้วโอ้ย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 นี่นี่นี่ <laughs> เอา โอ้ย เพิ่มไซส์ เอา เห็ดเหลืองเหรอ ไม่รู้นะ ทุกท่านดูโอ้โห ดูนะ นู่ ทางนู้นกรี๊ดใหญ่เลย แต่เสียดายอ่ะมันใหญ่มันแก่แล้วอ่ะ สวยไหมทางนู้น ใช่ <laughs> ดอกเดียวก็เอา ใช่นี่ตรงนี้บานเยอะเลยน้องนี่ตรงนี้ ใช่ ดู อ๋อสวยอะ ขาแข็งจัง อุ้ยเป็นแฝดด้วยเดี๋ยว นี่จะปุเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวมาตัดขากันนิดนึงค่ะ อุ้ย ดู โอ้ยเนาะ สงสัยต้องตัดแบบนี้ค่ะ เนี่ยเพราะว่า ไอ้ตัวนี้เขากัดก็จะเป็นสีเหลืองๆนะคะ อุ้ยแต่ดอกสวยดอกงามค่ะ เขาไม่เห็นแต่ว่าเจ๊เห็นเนาะ <laughs> เสร็จเรา เช็คหัวหน่อย อุ้ย โอ้ย อุ้ยแต่ว่ามันแก่แล้วค่ะเห็นฟากเนี้ยมันแก่แล้วเก็บไม่ได้ สวยอุ้ยเกือบพลาดค่ะนี้ อ๋อยเกือบพลาดเลยจ้ะ โอ้ย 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 <laughs> หักเลยค่ะ โอ้ยหัก ได้ยินแต่เสียงน้องสาวบ่น อันนี้ได้หรือเปล่าเนาะ โอ้ย ไม่ได้ค่ะไม่สวยค่ะ นี่ โละแบบนี้ไปเลยจ้า ใช่ไหม ได้อยู่จ้า
ลงมาด้วย อันนี้อะไรอ่ะ เห็ดอะไร
นี่เอามาตรงนี้ นี่หนุ่มๆงามๆจ้า
ก็ตาลายอ่ะ
โอ้ย โอ้ย
สวยไหม เว้ยตรงกรุ๊ปตรงนั้นเนาะเสียดายเนาะมาไม่ทันมันเนาะมันแก่เลย
ไม่หรอกเราไม่รู้จักป่านี้
เออเราเพิ่งมา
เราก็เลยมาไม่ทันนะคะ
มันเยอะมากเลยอ่ะ
เยอะมากๆเลยป่านี้ เจอแล้วเหรอมันมีแต่หนุ่มๆสวยๆค่ะป่าตรงนี้
นี่ไงตรงนี้อันนึงนี่
เดี๋ยวไป
คนพ่อคนแม่เห็ด
<laughs> <laughs> ทางนู้นเรียกบอกว่าคู่แฝดคู่แฝด เจ๊กำลังทำความสะอาดอยู่ เจ๊บอกเขาว่าเธออย่ากรี๊ดสิ เนาะ
เอามีดมาหู
โอ้โหดูข้างล่างนี่ นี่ แต่มันจะเหลืองนิดนึงเนาะ
มันสวย
สวยอยู่
แข็งดอกอย่างแข็งเลย นี่ ดูสิ ขาวจั๊วะ
ขาวจั๊วะ <laughs> เนี่ยโชว์อันนี้ดู โอ้โห ดู ดูรูปร่างเขาน่ะ โอ้โห แบบเนาะสวยมากเลย มันเขาเรียกอะไรนะ มันเขาเรียกอะไร สมบูรณ์มากเลยจ้ะ ท่านจ้าดู แต่ว่าเจ๊ว่าหนอนมันชัยแล้วเนี่ย มันนุ่มแล้วจ้ะ ไม่ได้เสียดายจังเยอะไหมน้อง นั่นไง นั่นไง หัวนั่น นั่นนั่นนั่น นู่นน่ะแรงกระบดแต่ ไม่ได้เหรอ เอางั้นเก็บตัวนี้นี่ นี่เก็บอันนี้นะ
อันนี้แข็งอยู่
แข็งเลย โอ้โห สวยมาก ไม่ปิดรูเลยจ้ะ
มันแค่เป็นขาวไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้สิ ดูเขายังสงสัยคู่แฝดอยู่ทุกท่านจ้ะ
มัน
ไหนลองดูสิทางไงนะ
สวยอะ
สวย เขาบอกว่าคู่แฝดเขายังสงสัยคู่แฝดอยู่ว่าจะเอาได้หรือเปล่า อาจจะเอาขาได้มั้งเนาะ แต่ว่าดอกน่าจะไม่ได้นะ
อ้าวเต็มแล้ว โอ้นิ่มแล้ว
แต่ขาล่ะ นิ่มแล้วเนาะ ตัดใจเถอะ
หนอนน่ะ
ไม่ได้ แก่หมดเลยค่ะ ดูไปแล้วทุกท่านจ้ะได้มากี่ดอกเดี๋ยวคอยดู หล่อนจะหอบมา แล้วข้างขวามือล่ะมดอ่ะ ดอกเนี้ย มดอ่ะมดกัด มดกัดมดเยอะมากเลย มดฝรั่งมดนั่นน่ะอ๋อนู่นไงอยู่ในหลุมในบ่อ โอ้อยู่ข้างทางทุกท่านจ้ะนี่ดอกนี้ นี่ดอกนี้ก็สวยนะเนี่ยตุ๊ก จริง จริงไปดูสิ
ประมาณแล้ว
ไม่กำมันสีขาวร่มยังขาวอยู่เลย จริงอ่ะ ได้อยู่จ้ะ นี่ ดูผ่านั่งผ่า <laughs> นั่งผ่าแล้วเรายืนพักนิดหนึ่งจ้ะ
Fina. Ingen mask.
ฝรั่งบอกว่าสวยมากเนี่ย vi kan vi vucka med vad heter den ostronsås va? เนี่ยอร่อย
Det går säkert.
Ja, du har smakat förut.
Det går säkert.
เมื่อกี้พลาดไปจ้า <laughs> Hon sa du kom också hit. <laughs> บอกว่าโอ้ยเก็บยากมากเลย ตรงนี้โอ้ยขออนุญาตยังไม่ตัดขาค่ะ โอ้ย โอ้สวยค่ะแต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะคะ คือเห็ดเนี่ยอยู่ป่าเขาแบบเตี้ยมาก นี่ค่ะ โหสวยค่ะ ตัดโคนเขาไว้ที่นี่ค่ะ อยู่ตรงไหนนี่ เอาซ่อนไว้คืนค่ะ อันนี้เป็นยังไง โอ้โห เห็ด ขาลายเจ้าค่ะ เห็ด นี่ค่ะทุกท่านโอ้อยู่ในป่านู่นนะ โอ้อยู่ข้างในนู่นนะทำยังไงจะเก็บได้ โอ้ยนู่นอีกนู่นนู่นนู่นอยู่ฟากนู้นค่ะ โอ้ยเห็ดผึ้งขาลายป่านี้นะจ๊ะ นี่ ได้บ่เนาะบาทนี้เนาะ วาย ไม่ได้จ้ะทุกท่านจ้ะผิดหวังอีกแล้ว ผิดหวังอีกแล้วนะจ๊ะเอาไว้ที่เดิมจ้า ดูยืนงามๆสวยๆตรงเนี้ย <laughs> เนี่ยจะมีแบบว่า มันไม่ได้อะค่ะมัน เขาเรียกอะไรนะมันจะแก่ก็ไม่แก่จะอ่อนก็ไม่อ่อนเนาะก็เลยตัดสินใจเอาไว้นี่แหละค่ะ เห็ดมะนาว เห็ดมะนาวจ้ะทุกท่าน เก็บไปสักหน่อย สวยงาม อุ้ย เดี๋ยวอีกดอก ดอกเล็กนิดนึง นี่ค่ะ ดอกตุมุตุมิ ดอกพ่อค่ำพี่น้อง โอ้ยเนาะ ลวกกินเลยสดๆ สุดยอดเลยจ้า เอาจ้ะทุกท่านจ้ะ นี่ก็เจ๊ก็เดินรอบๆถนนเนาะ นี่ ใกล้ๆถนนค่ะ ก็จะเดินเลาะไปเรื่อยๆนู่น ไปทางนู้นแหละค่ะ แต่ว่า เจ๊ก็กะจะไม่เก็บเยอะหรอกค่ะวันนี้ จะเก็บแค่ นิดหน่อย เอาไปทำน้ำพริก เอาไปทำซุปเห็ดนะคะ เอาไปไว้ผัด โอ้ยได้เลยหลายเมนูนี่ นี่ <laughs> จะเอ๋นะจ๊ะ เพีย ตัดไว้เลยค่ะ เขาจะได้รู้ว่าเราเข้าแล้ว อุ้ย นี่งามค่ะ เก็บค่ะ เอาเลยค่ะทุกท่านจ้า นี่ โอ้ยเนาะ พอได้อยู่ค่ะทุกท่านจ้า <laughs> ไม่มีแปรงก็จะพยายามแปรงอยู่เนาะ นี่ <laughs> ใครไม่สังเกตบ่เห็นเด้อนี่ปาติโท อุ้ย ซ่อนดีแท้ <laughs> ซ่อนดีมากเลยดู ใหญ่ซะด้วยดูนะ ดูเน้นก่อน ใหญ่มากค่ะ นี่ค่ะทุกท่านดู โปรดรับชมจ้า เต็มตะกร้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเจ้จะไปนั่งฟานเปลือกออก <laughs> ขาเห็ดนะคะ อันนี้มันคือเห็ดอะไรไม่รู้ เห็ดอีหยังเนาะนี่ ได้หรือเปล่า นี่อีก มันเป็นแดงๆอย่างนี้ อุ้ย เฉือนออก อีกมือถือกล้องอีกมือหนึ่ง มีดกับเห็ด <laughs> ปาดโค่นเห็ดออก นี่จ้า เอาไปใส่ตาจ้ะ นี่เห็ดพิษ เห็ดพิษเก็บบ่ได้ ฝรั่ง คนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์กวนโลกเมื่อกี้เนี่ยค่ะทุกท่าน นี่คือเห็ดของเจ้เลย บางอันก็ตัดแล้ว บางอันก็ยังไม่ตัดนะจ๊ะ เพีย ฝรั่ง titta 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 เยอะไหม <laughs> ดูสิ มาเก็บแป๊บเดียวเองค่ะทุกท่าน ได้ตั้งเยอะค่ะ เอาค่ะ มา ตอนนี้ก็ได้แบบนี้มาแล้วก็ได้แบบเห็ดผึ้งขาลายนะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวจะตัดเขาที่นี่แหละค่ะให้เสร็จเนาะ เสร็จแล้วก็ดูนี่โอ้โหอย่างสวยค่ะ ดูนะ ถังสีแดง นี่ เต็มถังอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็
วันนี้เรามีเวลาตัด
ใช่มีเวลาตัดใช่ไหม
มี ตัด
สวยมากเลย
ทำความสะอาดเรียบร้อย
ใช่ดูสวยนี่ดู สวยมากเลยเนาะอ่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละค่ะทุกท่านจ๋าเนาะ
เต็มถัง เต็มถัง
Räknar ni svampar?
เจอกัน คลิปต่อไปนะจ๊ะทุกท่านจ้าบ๊ายบายเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ